บทที่ 260 วันประลอง ตอน หลี่ฝูเฟิงพบหลงเยว่เฟิง หลังจากผลการประลองปรากดอคือเนมาทำเอาหลายคนอ้าปากค้างมองกันอย่างไม่เชื่อหอสายตาว่าศิษย์อันดับหนึ่งของสำนักอัดนอนพิโรธจะมีสภาพแบบนี้แต่มีคนอยู่คนหนึ่งมองมาที่มู่ไปด้วยจิตสังหารอย่างแรง เลยอเอ๋อเจ้าสำนักอัศนีพิโรธร้องขึ้นมาทันทีเมื่อร่างของศิษย์ตนกระเด็นออกมาติดกำแพงฝั่งคนดูและอาวุโสรองต้องทะยานร่างออกมาตรวจสอบก่อนจะพาไปรักษา แกจ้าสำนักเอ่ยขึ้นมาอย่างเดือดดาลและโกรธแค้นทางฝั่งอาวุโสคุมสนามประลองเมื่อเห็นคนของสำนักมาดูรุ่นเยาว์ตัวเองแล้วก็มองมาทีมู่ไปที่ยืนสง่าอยู่บนเวทีประลอง ผู้ชนะคือเสวียนมู่ไปผ่านเข้ารอบต่อไปอาวุโสเอ่ยขึ้นมาเสียงดังทำให้เหล่าผู้คนต่างได้สติกลับมาส่งเสียงเฮลั่นสนามเลยที่เดียวและคู่ต่อไปหลี่ฝูเฟิงพบกับหลงเยว่เฟิงแต่เนื่องด้วยทางเราต้องซ่อมแซมลานประลองขอเลื่อนไปวันพรุ่งนี้และจงมาตามเวลาที่กำหนดด้วยอาวุโสเอ่ยขึ้นเสียงดัง แล้วเหล่าผู้คนก็ยกย้ายกันไปและพูดถึงการประลองอย่างดุเดือดอนอเนนมุมหนึ่งพานอในห้องแห่งหนึ่งมีชาย 3-4 คนน้างออยู่พวกเขาคุยกันอย่างเคร่งเครียดถึงเหตุการณ์ต่างๆและหนึ่งในคนเหล่านั้นคือเจ้าสำนักอัศนีพิโรธที่ตอนนี้นั่งหน้าเครียดอยู่เพราะศิษย์ตนโดนทำลายพื้นฐานการบ่มเพาะจนต้องเป็นคนพิการ ข้าต้องการฆ่ามันให้ได้เจ้าสำนักเอ่ยออกมา ท่านใจเย็นๆก่อนได้หรือไม่อีกคนกล่าวออกมา ใจเย็นใจเย็นแล้วดูมันทำกับศิษย์ข้าเช่นนั้นหรือเจ้าสำนักเอ่ยออกมาอย่างขัดใจ มิใช่แต่ตอนนี้เรามีปัญหาใหญ่เกิดขึ้นแล้วอีกคนเอ่ยขึ้นมา ปัญหาอะไรมันสำคัญกับการแก้แค้นให้กับศิษย์ข้าหรือเจ้าสำนักเอนอชยะขึ้นมา ท่านเจ้าอูฟงท่านใจเย็นๆก่อนข้าจะบอกว่าตอนนี้พวกมันเริ่มสงสัยในตัวพวกเราแล้วอีกคนกล่าวออกมา อะไรนะมันรู้ได้เช่นไรเจ้าอูฟงเจ้าสำนักเอ่ยขึ้นมาทันที ข้าก็ไม่รู้แต่หลงเลยอหลงเอ่ยออกมาวันนี้เองอีกคนเอ่ยขึ้น ท่านอยู่ข้างกายองค์จักรพรรดิมาตลอดย่อมรู้เรื่องนี้ดีว่าพวกเขาสืบเรื่องนี้จากใครและเก็บมันซะอีกคนเอ่ยขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น ข้าก็คิดแบบนี้เช่นกันเสียงนี้เอ่ยขึ้นมา ท่านอาวุโสเหยาเฉาถือยนเรื่องนี้ให้ท่านจัดการเองนะอีกคนเอ่ยขึ้นมา ได้ข้าจะจัดการเองอาวุโสเหยาเฉาเถียนเอ่ยขึ้นมาเพราะเขาเป็นอาวุโสลำดับที่4ของอาณาจักรจักรพรรดิชิงเสียนนั่นเอง ดีตกลงตามนี้แล้วข้าจะหาวิธีจัดการกับคนที่สังหารศิษย์ข้าเจ้าอูฟงเอ่ยขึ้นมาทันที แล้วพวกเขาก็ได้แยกย้ายกันไปแต่หารู้ว่าในเงามืดที่หนึ่งมีร่างหนึ่งแอบอยู่อย่างมิดชิดแต่คนทั้งสามหารู้ไม่ว่ามีคนอยู่ และแล้ววันเวลาก็ผ่านไปจนมาถึงวันที่ต้องเข้าประลองอีกครั้งแต่ครั้งนี้ภายในสนาม ได้มีคนนับแสนเข้ามามันมากกว่าทุกวันด้วยซ้ำเพราะเรื่องราวขององค์การต่อสู้เมื่อวานทำให้ทุกคนตื่นเต้นกันอย่างมากและต้องการเข้ามาดู ซุ้มตระกูลหอลองอภายในซุ้มทุกคนต่างมาด้วยรอยยิ้มกันอย่างมีความสุขขอพูดคุยกันอย่างยิ้มแย้มวันนี้อาวุโสสองและหลงกวงเย่ก็ได้เดินเข้ามายิ้มให้กับทุกคนก่อนเอ่ยขึ้นมาไฮวอหรือเปล่าเจ้าแสบวันนี้ว่าแล้วก็เอามือมาลูบหัวเยว่เฟิงอย่างรักใคร่และภูมิใจในหลานตน แน่นอนท่านปู่ทวดข้าซะอย่างเยว่เฟิงเอ่ยขึ้นมาและมือกอดอกเชิดหน้าขึ้นมาอย่างเย่อหยิ่งในที อาการทำแบบนี้ช่างเหมือนใครหน้าหลงอี้เหยียนเอ่ยขึ้นยิ้มยิ้มกับหลานรักตน ไม่ต้องเลยไม่ต้องแวะมาลงที่ข้าเลยหลงกวงเย่เอ่ยตัดภรรยาทันที ข้าก็ไม่ได้ว่าท่านนี่ แต่ก็เหมือนกันมากเลยแบบนี้อีกนางเอ่ยออกมาและหัวเราะเบาๆ ให้กับทั้งหลานและปู่จนทั้งสองทำหน้าไม่ถูกทำให้คนทั้งหมดหัวเราะกันสนั่น และแล้วอาวุโสประจำสนามลานประลองก็ปรากฏตัวออกมาและเหล่าผู้ชมก็ฮือฮาออกมาต่างเรียกร้องเร่งเวลาการต่อสู้ทันที เอาละวันนี้จะเป็นวันประลองของรุ่นเยาว์ระหว่างหลี่ฝูเฟิงพบหลงเยว่เฟิงดังที่ได้เอ่ยไปเมื่อวานนี้ขอเชิญ รุ่นเยาว์ขึ้นสนามลานประลองณบัดนี้ เสียงอาวุโสเอ่ยเสียงดัง แล้วก็มีร่างของสองร่างต่างกระโดดขึ้นมาบนลานประลองทันทีสองร่างนั้นคือหลี่ฝูเฟิงกับเยว่เฟิงนั่นเอง เอาละเมื่อเจ้าพวกเจ้าพร้อมแล้ว ก็เริ่มการประลองได้ อาวุโสเอ่ยขึ้นและดีดตัวออกไปทันที แนะนำให้คิดถึงเพลงจีนมันสักเพลงในระหว่างอ่านการต่อสู้ของเจ้าแสบนะครับ คารวะท่านลุงเฟิงขอรับ เจ้าแสบเอ่ยออกมาและป้องหมัดค่อมหัวลง อัญญประกาศคู่ เช่นกันเจ้าแสบแต่ก่อนอื่นเรามาตกลงกันก่อนนะว่าจะใช้พลังแค่ปราณสวรรค์สูงสุดเท่านั้น หลี่ฝูเฟิงเอ่ยขึ้นมาเพราะแน่ใจว่าเจ้าแสบไม่มีพลังแค่นี้แน่ ได้เลยท่านลุง เจ้าแสบเอ่ยออกมายิ้มยิ้ม ถ้างั้นก็มาใครตกเวทีก่อนคอนั้นแพ้ หลี่ฝูเฟิงเอ่ยยิ้มยิ้ม ได้เลยท่านลุงถ้าข้าชนะต้องเลี้ยงข้านะ เยว่เฟิงเอ่ยขึ้นมา ของมันแน่อยู่แล้วถ้าข้าชนะล่ะ หลี่ฝูเฟิงเอ่ยขึ้น ข้าจะให้ท่านพ่อเลี้ยงเองขอรับ เจ้าแสบเอ่ยและยิ้มแบบเจ้าเล่ห์ทันที ได้เลย มา ว่าแล้วหลี่ฝูเฟิงก็ปลดปล่อยพลังออกมาระดับปราณสวรรค์ชั้นสูงทันทีทำเอาเหล่าคนดูต่างตื่นเต้นกันใหญ่ กลิ่นอายของกระบี่ออกมาอย่างรุนแรงดูน่ากลัว เจ้าแสบเองก็ไม่น้อยหน้าปลดปล่อยพลังออกมา รอบๆกายเกิดคลื่นลมสีเขียวอ่อนๆออกมาทันที ก่อนจะเอ่ยขึ้นว่า ท่านลุงระวัง อัญญประกาศคู่ ว่าแล้วก็พุ่งไปด้วยก้าวพริบตาหายไปจากที่เคยยืนอยู่ทัน พร้อมกับคำรามออกมาว่า พอยักษ์ขาวถล่มปอถอพี่ พลังหมัดสีเขียวอ่อนล้อมรอบออกมาทันทีปล่อยกลิ่นไอออกมาอย่างน่ากลัว ด้วยความเร็ว เกินต้านทาน หลี่ฝูเฟิงเห็นเช่นนั้นก็มิน้อยหน้าเช่นกัน ปล่อยหมัดออกต้านสุดกำลังเช่นกันและครางออกมา หมัดระเบิดภูผา เสียงหมัดปะทะกันด้วยความรุนแรงเสียงดังสนั่นไปทั่วสนามประลอง ก่อนจะมีแสงสีขาวกับสีขาวพุ่งใส่กันอีกครั้ง ท่านลุงเอาไป มาเจ้าแสบ ตุ้มมอมิลลิเมตร ฟิววอวอ แสงทอยานออกมาจากกันและพุ่งเข้าใส่กันตรงนี้ทีตรงนั้นทีไปทั่วสนามลานประลอง ทั่วทั้งสนามเงียบเป็นเป่าสากไม่ได้ยินแม้เสียงหายใจของคนทั้งสนาม เจ้าแสบรับไป เสียงของหลี่ฝูเฟิงดังขึ้นพร้อมหมัดพุ่งไปปะทะกับหน้า เจ้าแสบแบบเต็มๆ ปึกกิโลกรัม อีกผัว เสียงต่อมาจังหวะเอาคืนของเจ้าแสบตวัดเท้าเข้าหน้าหลี่ฝูเฟิงเต็มลอยออกมาอย่างรวดเร็วเช่นกัน ฮ่าฮ่าฮ่าท่านลุงโดนแล้ว อุยยอยอ เจ้าแสบเอ่ยขึ้นแล้วรีบเอามือกุมที่แก้มร้องออกมาและเต้นไปมา ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าแสบน้อยไปไหมเอาอีกหรือเปล่า ว่าแล้วก็กระโดดเข้าใส่ทันทีเจ้าแสบมัวแต่กุมที่แก้มอยู่ดูไม่ทันเท้าหลี่ฝูเฟิงก็อัดเข้าเต็มท้องกระเด็นไปอย่างแรงแอละเลยออกนอกเวทีแล้วลอยตัวอยู่ตรงนั้นและมองมาที่หลี่ฝูเฟิง ท่านลุงเตรียมตัว ว่าแล้วก็ลอยเข้าปะทะกับหลี่ฝูเฟิง ทันทีตุ้มมิลลิเมตร เสียงดังสนั่นไปทั่วแสงสองแสงลอยเข้าปะทะกันจนเกิดการระเบิดไปทั่ว ทั้งบนพื้นและอากาศ จนทำให้เพล่าท่านผู้ชม เหล่าสำนักต่างอ้าปากค้างกันไม่เว้นแม้แต่ทางจักรพรรดิเสวียนจะมีแต่ท่านปู่ทวดหลงเลยอหลงเท่านั้นที่นิ่งเฉย ผัว ร่างกระเด็นออกมาและพุ่งเข้าต่อสู้อีกครั้งอย่างห้าวหาญคือเยว่เฟิงและไม่นานก็มีเสียงบึ้มมิลลิเมตร ออกมาคราวนี้เป็นหลี่ฝูเฟิงกระเด็นออกมาและเช็ดเลือดที่มุมปากก่อนจะทะยานเข้าใส่ทันที ทั้งสองร่างเข้าสู้ฟัดกัดเวียงกันอย่างเมามัน มีทั้งกระเด็นออกมาและเข้าสู้เป็นแบบนี้นานสองนานจนครบหอนึกชั่วยาม ตุ้มมิลลิเมตร ทั้งสองกระเด็นออกจากกันทันที ไม่ได้การถ้าเป็นแบบนี้เราแพ้แน่ หลี่ฝูเฟิงเอนอออกมาเบาๆตามองมาที่เยว่เฟิงด้วยสายตาหลากหลาย เราต้องคิดแผนอะไรสักอย่าง หลี่ฝูเฟิงคิด ฮ่าฮ่าฮ่าท่านลุงข้าสนุกมาขอรับ เจ้าแสบเอ่ยออกมา สนุกกับผีเจ้าซิโอเด็กจอมแสบ หอเลื่อยฝูเพลิงเอ่ยออกมาอย่างตกตะลึงเพราะเขาคือลูกชายของเย่เทียนที่มีอภินิหาร108นั่นเอง บทที่ 261 วันประลอง ตอน แผนการ การประลองของหลี่ฝูเฟิงกับเจ้าแสบเยว่เฟิง สร้างความตื่นเต้นให้กับทั่วทั้งสนาม จากที่เงียบกริบจอนั้นมีเสียงเฮดังลั่นทั่วทั้งสนามเลยทีเดียว และเหล่าสำนักและตระกูลต่างๆต่างพากันอ้าปากค้างกันอย่างทั่วถึง นี่เด็กอายุไม่ถึง15 ปีจริงหรือ ข้าไม่อยากเชื่อเลย นายน้อยเยว่เฟิงข้าจะรอท่าน ไม่ไม่ไม่นายน้อยเยว่เฟิงต้องสนใจข้า เสียงวิจารณ์มากมายต่างพูดกันทั่วทั้งสนาม ทำเอาเหล่าแม่ๆของเจ้าแสบต่างส่ายหน้ากันไปมา ดูเหมือนเจ้าแสบจะชื่อเสียงดังใหญ่แล้วนะ เชียวชูรันเอ่ยยิ้มยิ้ม ข้าเองก็ไม่คิดเช่นกันท่านพี่หญิงใหญ่ เฟิงเหยาชิงเอ่ยออกมา เย่เทียนหมดคำจะพูดได้แต่มองมาที่สนามการประลอง สนามประลอง ตอนนี้หลี่ฝูเฟิงกำลังคิดหนักด้านกำลังยิ่งสู้เจ้าแสบยิ่งมีพลังคล้ายกับลมที่พัดผ่านมาตลอด ทำให้เรามีกำลังเพิ่มขึ้นแต่ตอนนี้เจ้าแสบเองก็เช่นกันขอแค่มีลมพัดผ่านเจ้าแสบก็มีกำลังกลับมา หากเป็นเช่นนี้จะไปเขาเองที่หมดกำลังไปเอง เมื่อคิดได้ดังนั้นหลี่ฝูเฟิงก็เอ่ยออกมาว่า เจ้าแสบ เรามาตัดสินกันเถอะในยกสุดท้าย ได้เลยท่านลุงอีอีอีอัญญประกาศคู่ เจ้าแสบเอ่ยออกมาอย่างเจ้าเล่ห์ว่าแล้วเข้าแสบก็ปลดปล่อยพลังออกมาอย่างเต็มกำลังแอร์และมันเพิ่มขึ้นมาจนถึงขั้นครึ่งก้าวจักรพรรดิเซียนทันที บอหรือมอมิลลิเมตร อะไรกัน นี่มันไม่ใช่คนแล้วแบบนี้ เขาเป็นเด็กจริงหรือ และแล้วพลังของเจ้าแสบก็ลดลงมาที่ปราณราชันสวรรค์ชั้นสูงทันทีทำเอาเหล่าคนดูทั้งหลายต่างหายใจทั่วท้อง ใช่พวกเขาเข้าใจผิดไปเองเท่านั้น แต่ที่จริงแล้วเป็นเย่เทียนส่งสื่อสารทางจิตมาที่เจ้าแสบเองให้ลดพลังลง ท่านลุงรับ เจ้าแสบเอ่ยออกมาและยิ้มเจ้าเล่ห์มาเจ้าแสบ หลี่ฝูเฟิงเอ่ยออกมาพลางคิดอีกแบบ ว่าแล้วทั้งสองก็ปะทะกันอีกครั้ง เสียงต่อสู้ดังสนั่นไปทั่วสนามทันทีมีทั้งรุกและรับ และโดนกระเด็นออกมาในบางครั้งเป็นเจ้าแสบบ้างหลี่ฝูเฟิงบ้าง ตามจังหวะปะทะกัน ตุ้มมอมอมิลลิเมตร เสียงระเบิดดังขึ้นกลางสนามแล้วร่างร่างหนึ่งก็ลอยออกมาแต่เป็นหลี่ฝูเฟิงที่ลอยออกมาอบางแรง ก่อนจะตกลงจากเวทีเขาก็ตั้งตัวได้พลิกตัวกลับและคุกเข่าอยู่ที่ขอบสนามเวทีประลอง และหอบหายใจหนักใจหนักออกมา ท่านลุงมันจบแล้วขอรับ เจ้าแสบเอ่ยออกมาและทะยานร่างเข้าใส่หวังปิดบัญชีทันที แต่พอลอยเข้าไกลไลหลี่ฝูเฟิงกลับยิ้มออกมาอย่างมั่นใจ เจ้าแสบลุงเสียใจด้วยนะ หลี่ฝูเฟิงเอ่ยออกมาก่อนจะทำในสิ่งที่เจ้าแสบไม่คาดคิด อะไรกัน เจ้าแสบคิดแต่ก็สายไปแล้วเมื่อร่างมันทะยานเข้ามาไกลไลหลี่ฝูเฟิงก็หลบลงทันทีแล้วคว้าจับที่ขาของเจ้าแสบอย่างแน่นหนาแล้วฟาดลงที่พื้นข้างเวทีทันที ตุ้มมอมอมิลลิเมตร เกิดหลุมลึก1 เมตรกว้าง3 เมตรทันที ตรงข้างเวทีประลองภายในหลุมมีร่างของเจ้าแสบนอนอยู่และมองมาที่หลี่ฝูฟีแง้วยอสายตาไม่เข้าใจ ก่อนจะลอยขึ้นมาและเข้ากอดขอบเวทีมองหลี่ฝูเฟิงตาละห้อย ท่านลุงขี้โกง ข้าไม่ยอม เจ้าแสบเอ่ยด้วยสายตาเหมือนจะร้องไห้ เอาน่า เดี๋ยวลุงเลี้ยงข้าวเองอยากได้อะไรบุงซื้อให้หมดเลย หลี่ฝูเฟิงเอ่ยขึ้นมายิ้มยิ้มให้กับเจ้าแสบ เย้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 ท่านลุงสัญญาแล้วนะเย้เย้เย้เจ้าแสบเอ่ยดีใจและกระโดดโลดเต้นในทันที ทำเอาเหล่าผู้ชมชื่นชอบในความน่ารักของเขา ส่วนเย่เทียนเองที่ดูอยู่ถึงกับส่ายหน้าออกมาเบาๆ และแล้วอาวุโสที่ควบคุมสนามก็ปรากฏตัวออกมาและมองมาทางทั้งสองอย่าเหลือเชื่อ นี่พวกเขามีพลังระดับใดกันและก็เอ่ยประกาศออกมาว่า หลี่ฝูเฟิงชนะและการต่อสู้ครั้งต่อไปคือ เสวียนเมยออิงพบฉางเฟิงจากสำนักดาบและกระบี่ ขอให้เตรียมตัวขึ้นเวทีได้ เสียงของอาวุโสดังกึกก้องทั่วทั้งสนาม และไม่นานก็ปรากฏของสองร่างบนเวทีประลอง หอนื้อหญิงหนึ่งชายที่ยืนอยู่บนงานประลอง เมื่อเข้าใจกติกากันแล้วข้าขอเริ่มการประลองนะ บัดนี้ว่าแล้วก็ดีดตัวออกไปเช่นเคย แล้วทั้งสองก็เตรียมตัวกันเมยออิงดึงแส้สวรรค์ของนางออกมาทันทีและถึงแม้แส้จะดูธรรมดาแต่กลิ่นอายของมันระดับสวรรค์ ฝั่งฉางเฟิงจากสำนักดาบและกระบี่ก็เอาดาบเล่มโตออกมาเช่นกัน แผ่กันไอระดับปฐพีออกมาด้วยตัวดาบที่หนักเป็นอย่างมากทำเอาหลายคนที่เฝ้าดูอยู่ต่างครางออกมา โอ้ ดาบนั้นมันระดับใดกัน อัญญประกาศคู่ มันดูน่ากลัวมาก เสียงคนดูต่างพอดอจากันด้วยความตื่นเต้นเพราะรอบลึกๆจะมีอาวุธระดับสูงของเหล่าศิษย์เอาออกมาอย่างภูมิใจกันทั้งในนอในรอบนี้ ยักษ์กิโลกรัม ช้างเฟิงปลดปล่อยพลังออกมาทันทีมันแผ่กลิ่นอายของดาบกระจายไปทั่วทั้งสนาม มันเหมือนมีดาบนับร้อยคอยเสียดแทงความรู้สึกของพวกเขาให้หายใจลำบาก ทางเมยออิงก็ไม่ได้ทำอะไรยืนถือแส้อย่างสงบบนเวทีประลอง ข้าขอคำชี้แนะด้วย เพลงดาบวายุคมมีดกรีดนภา ว่าแล้วมันก็ฟันคมมีดนับร้อยออกมาทันทีและพุ่งเข้าใส่เมยออิงอย่างรวดเร็ว ข้าก็ขอคำชี้แนะเช่นกัน ว่าแล้วก็สอบัดแส้ทันทีแค่หนึ่งลมหายใจก็สอบัดไปแล้วนับร้อยครั้ง เสียงแส้กระทบกับคมดาบที่เข้ามาอย่างแรง ตู้มอมอตู้มอมอมอมยมกมยมกมยมกบึ้มมอมอมิลลิเมตร แรงระเบิดของพลังดังสนั่นไปทั่ว ท้องฟ้าบนสนามประลองฝุ่นควันกระจายกันออกมาสร้างความตื่นเต้นให้กับคนดูอย่างมาก กรงขังน้ำแข็ง เมยออิงยื่นมือไปข้างหน้าแล้วกางมือออกทันทีปรากฏสภาพโดยรอบเริ่มหนาวเย็นขึ้นมาทันทีจนลานประลองก่อเกิดเป็นน้ำแข็งเกาะไปทั่วลานประลอง แล้วก็เกิดกรงน้ำแข็งล้อมรอบฉางเฟิงทันที อะ อะไรกัน ฉางเฟิงเองก็ตกใจในทันทีก่อนจะเร่งพลังไปที่ดาบแล้วฟันไปที่กรงขังนั้นอย่างรุนแรงไปหลายครั้ง แพ้ลง แพ้ลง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  อานุภาพการฟาดฟันด้วยระดับพลังปราณราชันชั้นสูง ทำให้กรงเริ่มร้าวและกำลังจะแอตกออกฉางเฟิง พุ่งทอยานออกไปทันที แล้วทั้งสองก็เข้าปะทะกันทันทีทั้งแส้และดาบเข้าปะทะเสียงดังสนั่น ไปทั่วลานประลอง ประกายไฟที่เกิดจากแส้เกร็ดมังกรระดับสวรรค์กับดาบระดับปฐพีเกิดสะเก็ดไฟไปทั่ว ฟิววอฟิววอวอแพ้ลงงงแพ้ลองงงงอหลังจากกวัดแกว่งดาบไปหลายร้อยกระบวนท่านานนับชั่วยามไปแล้วฉางเฟิงก็ดีดตัวออกมาหอบหายใจเหนื่อยล้าอย่างมาก และพลังปราณในร่างก็เหือดแห้งลงเหลือแค่สองส่วน ทำให้เหงื่อออกมาเต็มหน้า เจ้าแข็งแกร่งมาก มันเอ่ยออกมา ขอบคุณ แต่เรามาปิดเกมกันเถอะ เมยออิงเอ่ยออกมาแล้ววาดมือไปทันที เกิดกรงน้ำแข็งที่แข็งแกร่งขึ้นมาทันที ด้วยพลังปราณที่เหลือน้อยนิดของตนไม่สามารถทำลายได้แน่ ยอมแพ้ซะ นางเอ่ยออกมา หมื่นกระบี่น้ำแข็ง รากดอกระบี่นับหมื่นบนท้องฟ้าเหนือศีรษะเมยออิง ทันทีมันลอยออกมาเล่มแล้วเล่มเล่าจนเต็มท้องฟ้า แผ่กลิ่นอายหนาวเย็นและแข็งแกร่งออกมา บทที่ 262 วันประลองตอนเมยออิงพบฉางเฟิง เรื่องราว หลังจากเมยออิงปลดปล่อยกรงขังน้ำแข็งออกมาและเริ่มใช้กระบี่น้ำแข็งทำให้บรรยาสอล้อมรอบเต็มไปด้วยน้ำแข็งและความหนาวเย็นเพราะมอกระบี่นับร้อยลอยอยู่ปลดปล่อยกลิ่นอายที่หนาวเย็นออกมาฉางเฟิงเองก็ต้องตกใจเช่นกันฉางเฟิงเองก็รู้สึกหมดหวังกับการประลองเช่นกันเขามองมาที่เมยออิงด้วยสายตาเหม่อลออยอ และแล้วเมยออิงก็ตวัดมืออกทันทีที่ไม่มีเสียงยอมแพ้กระบี่จำนวนมากกำลังพุ่งเข้าหาฉางเฟิงนั้นและกำลังจะถึงตัวฉางเฟิงเขาก็เอ่ยออกมาทันทีว่าข้ายอมแพ้กระบี่นับหมื่นหยุดอยู่ห่างจากตัวเขาไม่ถึง1 เมตรด้วยซ้ำลอยอยู่ตรงหน้าฉางเฟิงอ้าปากค้างเหงื่อไหลออกเต็มแผ่นหลังเสื้อเปียกชื้นมันเองก็คิดถ้ารับไม่ได้ร่างเขาจะเป็นอย่างไร โอ้ช่างน่ากลัวนะสุดยอดคุณหนูเมยออิงเสียงผู้ชมต่างชื่นชมกันไปต่างๆนานาในสนามตอนนี้เมยออิงได้สลายพลังกระบี่และน้ำแข็งไปแล้วเดินลงจากเวทีไปและอาวุโสก็ประกาศว่าผู้ชนะเสวียนเมยออิงจากจักรพรรดิเสวียนอัญญประกาศคู่เสียงเฮดังลั่นทั่วทั้งสนามประลองทางจักรพรรดิเองก็น้างอยิ้มอย่างมีความสุขเช่นกันพลังของอิงเอ๋อจะมากขนาดไหนนอนะขันไม่อยากเชื่อเลยเสวียนอิงเอ๋อเอ่ยออกมาจากที่ข้าสัมผัสได้พลังของอีเอ๋อยังเหลืออีกเยอะเลยจักรพรรดิเสวียนเอ่ยขึ้นมา ข้าก็รู้สึกแบบนั้นเช่นกันเสวียนหยางเอ่ยขึ้นและเขาคิดว่าทั้งหมดนี้ต้องเกี่ยวกับเยเทียนแน่ และรอบต่อไปสัวเถาเฟยพบอ้าวกู้จากสำนักอัศนีพิโรธอวุโสเอ่ยจบทั้งสองก็ก่อนโดดขึ้นเวทีทันที เอาละเริ่มการต่อสู้ได้อาวุโสเอ่ยขึ้นมาและลอนตัวออกไปทันทีเช่นเคย และแล้วการต่อสู้ก็เริ่มขึ้นทันทีทั้งสองสู้กันไปหลายร้อยยอกรบวนท่าอยู่นับชั่วยามและสุดท้ายก็จบลงที่สัวเถาเฟยชนะตามคาดหมายของกลุ่มเย่เทียน เอาละข้าจะประกาศผู้เข้ารอบต่อไปแต่เนื่องจากตรกูลหลงสองคนขอถอนตัวจึงเหลือแค่4คนสุดท้ายคือ 1. หลี่ฝูเฟิงจากตระกูลหลี่ฝู 2. สัวเถาเฟยจากตระกูลสัวเถา 3. เสวียนหมู่ไปจากจักรพรรดิเสวียน 4. เสวียนเมยออิงจากจักรพรรดิเสวียน 5. เติ้งเฟิงจากสำนักเพลิงเทวะ 6. หูฝานจากสำนักอักติพิโรธ 7. เลี้ยงเมยอจากสำนักวารีเหมัน 8. จวงเหวยจากสำนักดาบและกระบี่และพรุ่งนี้จะเป็นวันตัดสินของรายการนี้และวันนี้ขอให้ทุกท่านเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ด้วย อาวุโสเอ่ยออกมาเสียงดังวังจักรพรรดิภายในวังมีหลายคนน้างออยู่กำลังพูดคุยกันถึงเรื่องที่เขาได้สืบค้นมา เป็นเขาจริงไปด้วยข้าช่างแปลกใจยิ่งนักจักรพรรดิเสวียนเฟยหยวนเอ่ยขึ้น ข้าเองก็ไม่คิดเช่นกันแค่เรื่องราวในอดีตแค่นั้นอาวุโสสองเอ่ยขึ้นมาท่านแน่ใจนะว่าจะเป็นเรื่องนั้นอาวุโสอีกคนเอ่ยขึ้นมานอกจากเรื่องนี้แล้วจะมีเรื่องให้อีกให้คิดอีกคนกล่าวขึ้น เฮ้อเอาแวะจบเรื่องการประลองกันก่อนค่อยคิดกันแต่เราควรจะจับตาดูไปก่อนเสวียนเฟยหยวนเอ่ยขึ้นมาเพราะยังไงอาวุโสเหยาเฉาเถียนก็เป็นอาวุโสของราชวงศ์เสวียนเช่นกัน จักรพรรดิเสวียนเฟยหยวนน้างอย้อนนึกถึงอดีตที่ผ่านมาออยู่คนเดียวเมื่อทุกคนออกไปหมดแล้วซึ่งเรื่องราวครานั้นเกิดขึ้นเมื่อหลายปีที่ผ่านมา18 ปีที่แล้วมาในอาณาจักรจักรพรรดิชิงเสียนมีรุ่นเยาว์สองคนที่มีพรสวรรค์โดดเด่นอยู่สองคนที่คอยแข่งขันกันมาตลอดนั้นคือเสวียนหยางบุตรของจักรพรรดิองค์ก่อนซึ่งเป็นน้างอชายของเสวียนเฟยหยวนที่มีพรสวรรค์ที่โดดเด่นซึ่งอายุไม่ถึง25ก็สามารถมาถึงจักรพรรดิเซียนชั้นต้นได้ทำให้หลายคนตกตะลึงและยิ่งไปกล่าวนั้นยังมีคนรักเป็นหญิงสาวที่สวยงามเป็นอย่างมาก จนหลายคนอิจฉาและหนึ่งในนั้นคือเหยาเว่ยฟงเหยาเว่ยฟงคือบุตรของอาวุโสสี่ของราชวงศ์ชิงเสียนนั้นก็คือเหยาเฉาเถียนเหยาเว่ยฟงเองก็เป็นบุคคลที่มีพรสวรรค์สูงเช่นกันกับเสวียนหยางมิหนำซ้ำยังรักผู้หญิงคนเดียวกันอีกตลอดการประลองที่ผ่านมาผลัดกันชิงที่หนึ่งมาตลอดแต่จะเป็นฝ่ายเสวียนหยางที่มีความสามารถมากกว่า1ก้าวเสมอ และหญิงสาวที่เขารักยังเลือกเสวียนหยางเป็นคนรักอีกทำให้เหยาเว่ยฟงโกรธแค้นมากเช่นกันและการประลองครั้งสุดท้ายเป็นเหยาเว่ยฟงที่พ่ายแพ้และบอเดเจ็บสาหัสในตอนนั้นทำให้เกเฉาเถียนโกรธมากกล่าวว่าจะแก้ปัญหาผ่านมาได้ก็ใช้เวลาหลายวัน และเหยาเว่ยฟงเองก็ใช้เวลาหลายเดือนในการรักษาจนหายแต่มีปัญหาเรื่องขององค์การฝึกมาเกี่ยวข้องเพราะอขาไม่สามารถฝึกพลังสูงกล่าวนี้ได้ทำให้เหยาเว่ยหยางเจ็บแค้นมากเช่นกันและต่อมาก็แต่งงานและได้บุตรหนึ่งคนชื่อเหยาอันเผิงที่เย่ทียนสังหารไปต่อมาเหยาเว่ยฟงฝืนฝึกพลังจนร่างระเบิดแหลกเหลวทำให้เหยาเฉาเถียนโกรธแค้นมากแต่ทำอะไรไม่ได้เพราะได้ทำข้อตกลงกับทางราชวงศ์ชิงเสียนไปแล้วจนมันต้องทนเจ็บแค้นมาตลอดหลายปี นี่หนำซ้ำมันยังมาเสียหลานชายอีกคนไปอีกแต่ไม่สามารถค้นหาคนลงมือได้เรื่องนี้จักรพรรดิเสวียนเฟยหยวนเองก็รับรู้เช่นกันแต่ไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้ เฮ้อมันเป็นเวรกรรมหรือไรนะเจ้าจักรพรรดิเสวียนเฟยหยวนเอ่ยออกมาเบาๆตามองไปที่ท้องฟ้าที่หน้าต่างอย่างเหม่อลออยบทที่263วันประลองตอนศึกตัดสินและแล้วข่าวการประลองก็กระจายไปราวกับไฟลามทุ่งข่าวทางจักรพรรดิเสวียนได้เข้าไปรอบชิงถึงสคนทำเอาเหล่าผู้คนทั้งหลายถึงกับตกตะลึงกันทั้งเมืองชิงเสียนอเพราะตลอดหลายปีมานี่ทางจักรพรรอดิตไม่เคยได้เข้าชิงชัยเลยตั้งแต่ยุคของเสวียนหยางมาทางจักรพรรดิไม่เคยมีผู้เยาว์ได้เข้าชิงชัยเลยบางครั้งถึงกับไม่ส่งรุ่นเยาว์เข้าประลองเลยก็มี แต่ครานี้ทางจักรพรรดิได้เข้าชิงชัยถึง2คนนั่นคือเสวียนสู่ไปกับเสวียนเมยออิงนั่นเอง และแล้ววันประลองรอบชิงก็มาถึงเหล่าผู้ชมเข้าชมคราวนี้นับแสนคนต่างส่งเสียงกันดังกระหึ่มไปทั่วลานประลองและตอนนี้เหล่าตระกูลต่างๆก็เข้ามายังซุ้มประจำตระกูลของตัวเองและรวมไปถึงเหล่าสำนักและจักรพรรดิแห่งชิงเสียนตอนนี้ต่างก็ยิ้มอย่างปลาบปลื้มยินดีกับลูกหลานตน และแล้วอาวุโสใหญ่เบี้ยฟงก็รับหน้าที่เป็นผู้ควบคุมการประลองรอบชิงชัยด้วยตนเองเขาลอยตัวขึ้นไปยังลานประลองทันทีเขายืนนิ่งอย่างสง่างามน่าเกรงขามก่อนจะยกมือขึ้นห้ามการพูดคุยของเหล่าผู้ชม เอาล่ะเงียบกันหน่อยวันนี้เป็นวันรอบรองชนะเลิศในการประลองประจำปีนี้ดังนั้นข้าขอกล่าวชมเชยรุ่นเยาว์ในจักรพรรอดิตเราในปีนี้รุ่นเยาว์ที่มีพรสวรรค์ได้เกิดขึ้นมากมายทั้งในสำนักและเหล่าตระกูลใหญ่และตระกูลรองซึ่งเป็นที่น่าปลาบปลื้มนั้นหมายถึงความแข็งแกร่งในจักรพรรดิเราและวันนี้ก็มาถึงรอบรองชนะเลิศก่อนอื่นขอเชิญผู้ผ่านเข้ารอบทั้ง8คนขึ้นมาจับฉลากเพื่อหา4คนสุดท้ายเข้าชิงชัยกันอาวุโสใหญ่ยี่ยอฟงเอ่ยเสียงดังกังวานไปทั่วทั้งสนามประองและแล้วก็มีรุ่นเยาว์ที่งอ8คนได้ขึ้นมาที่ลานประลอง ทั้งหมดยืนกันเป็นกลุ่มบ้างคนเดียวบ้างกระจายทั่วลานประลอง เอาละพวกเจ้ามาจับฉากซะอาวุโสยี่ยอฟงเอ่ยขึ้นมา จากนั้นเหล่ารุ่นเยาว์ก็พากันเดินไปจับฉลากทันทีใช้เวลาไม่นานก็แล้วเสร็จโดย คู่ที่ 1 สัวเถาเฟยพบหูฝาน 2 เติ้งเฟิงพบเมยออิง 3 มู่ไปพบจางเหวย 4 หลี่ฝูเฟิงพบเนี่ยเหลียงเมยอนี่คือลำดับในการต่อสู้ในวันนี้และคู่แรกคือสัวเถาเฟยพบหูฝานขอให้ที่เหลือออกนอกลานประลองได้แล้วคนทั้งหมดก็ได้ทะยานออกมาทันทีเหลือแว้แค่2คนอ การประลองรอบแรกเริ่มมอขึ้นขณะบัดนี้เสียงอาวุโสยี่ยอฟงเอ่ยขึ้นเสียงดังและทอยานตัวออกไปทันที นายน้อยเฟยสู้ๆเสียงหนึ่งดังขึ้นทันทีเป็นเสียงของคนตระกูลสัวเถานั่นเองที่ผ่านมาได้แค่เฮและลุ้นมาตลออดอ บนลานประลอง ทั้งสองยืนประจันหน้ากันกลางเวทีห่างกันราวๆ10 เมตรต่างฝ่ายต่างมองหน้ากันคล้ายมีเรื่องค้างคาใจ สัวเถาเฟยในปีที่ผ่านมาแม้จะมีพลังเท่ากันในตอนนั้น แต่ข้าก็พลาดท่าให้เจ้าไปและวันนี้ปีนี้ถือว่าเราตัดสินกันอีกที หูฝานเอ่ยออกมาทันที ได้สิมาตัดสินกันอีกครั้ง สัวเถาเฟยเอ่ยออกมาทันทีหรือว่าแอร์ไลท์วอลมันก็ปลดปล่อยพลังระดับปราณสวรรค์ชั้นสูงสุดออกมาทันทีกลิ่นอายสวรรค์แผ่ออกมาพร้อมกลับพลังอัศนีแผ่กระจายไปทั่วลานประลอง สัวเถาเฟยกลับยืนนิ่งมองดูมันทำ โอ้ นั้นพลังระดับปราณสวรรค์ไม่สิ ข้าสัมผัสได้ครึ่งก้าวจักรพรรดิเซียนเลยนะ เสียงวิจารณ์ของคนดูดังขึ้น ใช่ ข้าก็สัมผัสได้แบบนั้นครานี้นายน้อยสัวเถาเจอศึกหนักแน่ อีกคนกล่าว สัวเถาเฟยมองมันอยู่ครู่หนึ่งก็ปลดปล่อยพลังออกมาเช่นกันเป็นปราณระดับสวรรค์เช่นกันและมีระดับเดียวกันอีกต่างหาก พอหรือบอบอกลิ่นอายสวรรค์แผ่กระจายเช่นกันทำเอาคนดูต่างตกใจกันทั้งสนาม นี่มีใช่รุ่นเยาว์แล้วมะมันระดับอาวุโสไปแล้ว ใช่ใช่ เสียงวิจารณ์อย่างตื่นเต้นดังไปทั่วลานประลองเมื่อทั้งสองปลดปล่อยพลังแล้วหูฝานก็มิรอช้ากระโดดเข้าใส่อย่างรวดเร็ว กลายเป็นลำแสงสีฟ้าวิ่งทะแยงสี่มุมก่อนจะเผยตัวที่ด้านข้างของสัวเถาเฟยแล้วฟาดผ่ามือเข้าใส่ทันที หมัดอัศนีพันช่างคลื่นหมัดแผ่กระจายพลังอัศนีหลอมรวมกันอัดแน่นที่หมัดพุ่งเข้าใส่ทันที กระบี่ หมัดกระบี่พลิกสวรรค์ สัวเถาเฟยปลดปล่อยกายาของตนป้องกันร่างกลายเป็นเกาะขึ้นมาพร้อมกับกำหมัดที่อัดแน่นเต็มไปด้วยกลิ่นอายของกระบี่นับพันพุ่งเข้าปะทะทันที ตุ้มมอมิลลิเมตร ฝุ่นควันกระจายออกมาพร้อมกับร่างสองร่างแยกกันออกมา และพุ่งทอยานเข้าใส่กันอย่างรุนแรง เสียงปะทะมุมนั้นที่มุมนี้ทีก่อนจะมีคนกระเด็นขึ้นบนฟ้าแล้วก็มีร่างทะยานตาม บึ้มมิลลิเมตร ผัวผัวผัว เสียงตีกันต่อสู้ดังกึกก้องไปทั่วลานประลองแล้วทั้งสองก็กระเด็นออกมา สัวเถาเฟยหอบหายใจหนักหน่วงและมองมาที่มันก่อนเอ่ยปากว่า ข้าขอยอมแพ้ แต่ครั้งหน้าข้าจะกลับมาอีกครั้งและหวังว่าเจ้าจะผ่านมันเข้ามาได้เช่นวันนี้ อัญญประกาศคู่ 555 ของมันแน่อยู่แล้วคราก่อนถ้าข้าไม่บาดเจ็บไม่มีทางแพ้แน่ หูฝานเอ่ยออกมาอย่างเย่อหยิ่ง เอาละคู่นี้หูฝานชนะ อาวุโสยี่ยอฟงเอ่ยออกมา และคู่ต่อไปเติ้งเฟิงพบเสวียนเมยออิงขึ้นเวทีได้ บทที่ 264 วันปณะลอองอ ตอน เติ้งเฟิงพบเมยออิง เสียงขออาวุโสยี่ยอฟงเอยอกมาทันทีร่างของทั้งสองก็ทะยานขึ้นมาที่ลานประลอง ยืนเผชิญหน้ากันกลางเวที ท่านลุงเฟยเหตุใดจึงยอมแพ้ขอรับ เสียงซีเยโวเอ่ยขึ้นมา ใช่ นั่นสิ เยโวเฟิงเอ่ยขึ้นบนตักของเหยาชิง เพราะพลังต่างกันมากไงเจ้านั้นเก็บพลังไว้อีกมากน่าจะอยู่ชั้นปราณเคหรือเองอก็วอจักรพรรดิเซียนแล้ว แต่ถึงแม้ทั้งสองจะเป็นเซียนแล้วก็ตามแต่ระดับขั้นนั้นห่างกันมาก เย่เทียนใช่การประลองนี้เพียงแค่รุ่นเยาว์อายุไม่เกิน 20 ซึ่งเยาวชนอายุไม่เกิน 20 เป็นธรรมดาที่มีทรัพยากรไม่เพียงพอคงไม่สามารถมาถึงขั้นปราณเซียนได้ ยกเว้นระดับสำนักใหญ่ที่มีทรัพยากรมากมายและต้องเป็นคนที่มีพรสวรรค์ด้วยเช่นกัน จริงหรือเจ้าคะท่านลุงเฟยเองก็ซีเยโวเอ่ยก้มหน้าเสียใจ อือ แค่การประลองเท่านั้น เย่เทียนเอ่ยยิ้มยิ้ม บนลานประลอง ทั้งสองมองกันและกันก่อนจะทำการแนะนำตัวเองก่อนจะประลองด้วยมารยาท ข้าเติ้งเฟิงแห่งสำนักเพลิงเทวะเชิญคุณหนูแนะนำและชี้แนะด้วยขอรับ เติ้งเฟิงเอ่ยออกมาอย่างสุภาพ ข้าเสวียนเมยออิงขอให้ท่านชี้แนะเช่นกัน ทั้งสองป้องหมัดและค่อมหัวให้กันและกัน อืมมอ เช่นกันกัน เติ้งเฟิงเอ่ยออกมา เอาละเรามาเริ่มกันเถอะอย่าเก็บพลังใส่อีกเลย เมยออิงเอ่ยออกมาเบาๆ นี่ ท่านรู้หรือขอรับ มันเอ่ยออกมาอย่าตกใจ เรามาเริ่มกันเถอะ เมยออิงเอ่ยขึ้น ใด เชิญคุณหนู ว่าแล้วมันก็ปลดปล่อยพลังออกมาอย่างต่อเนื่องและค่อยๆเพิ่มขึ้นไป จากปราณเซียนจนมาถึงปราณเซียนราชันชั้นสูงสุดทันที อืมมอ ถือว่าเก่งมาก เมยออิงเอ่ยขึ้นมาเบาๆก่อนปลดปล่อยพลังและมาหยุดที่ปราณเซียนราชันขั้นสูงสุดเช่นกัน โอ้ คุณหนูเมยออิงกลายเป็นเซียนแล้วเช่นั้นหรือมันเหลือเชื่อมาก สุดยอด อัญญประกาศคู่ เสียงวิจารณ์ออกมาเป็นไปทั่วทั้งสนาม ทั้งอ้าปากค้างตกใจและการประลองปีนี้แตกต่างจากทุกปีทีเดียว บนลานประลอง ทั้งสองต่างปลดปล่อยพลังออกมาฝั่งหนึ่งเป็นเปลวไฟที่ร้อนแรงปล่อยกลิ่นอายร้อนแรงออกมา แต่อีกฝั่งเป็นน้ำแข็งที่เยือกเย็น แผ่กลิ่นอายหนาวเย็นไปทั่วทั้งสนาม ทั้งสองมองกันด้วยจิตแห่งการต่อสู้และต้องการเอาชนะ จึงไม่มีจิตสังหาร คุณหนูเรามาเริ่มกันเถอะ เติ้งเฟิงเอ่ยขึ้นมา เมยออิงพอยักหน้ารับและเตรียมตัวไต่สู้ และแล้วทั้งสองก็เข้าปะทะกันด้วยหมัดที่ทรงพลัง ผ่านไปหลายสิบกระบวนท่าแต่ไม่มีใครเสียเปรียบเลย จนเวลาผ่านไปเสียงหมัดปะทะกันทั้งสองต่างผละกันออกมาคนละฝั่งยืนอยู่คนที่แล้วทั้งคู่ก็เอาอาวุธออกมา ซิงงอ อาวุธที่เติ่งเฟิงเอาออกมาเป็นอาวุธระดับนภา คือ ดาบเล่มใหญ่ยาว1 เมตรเก่าสวยงามแยกกลิ่นอายเปลวเพลิงล้อมรอบตัวดาบ มีเปลวเพลิงลุกโชนอย่างน่ากลัว ดาบเพลิงนภา เมยออิงก็เรียกเอาแส้ระดับสวรรค์ออกมาคือแส้เกล็ดมังกร ที่เย่เทียนมอบให้นางกำแน่นพร้อมกับตวัดออกเสียงดังน่าหวาดเสียว ฟิวฟิว เมยออิงเริ่มการบุกทันที ฟิวฟิวเสียงแส้นางตวัดเข้าใส่เติ้งเฟิงทันที แอพอลงลงลง ปลายแส้เกล็ดมังกรปะทะกับดาบเพลิงนภาของเติ้งเฟิงที่เป็นฝ่ายรับและรุกในบางครั้งที่มีโอกาสและทั้งสองก็แยกจากกันอีกครั้ง แต่ครานี้เมยออิงลอยตัวขึ้นที่สูงและมองลงมาที่มันอย่างเยือกเย็นก่อนจะเอ่ยขึ้นมา กรงขังน้ำแข็ง สิ้นเสียงของนางกรงขังน้ำแข็งที่สวยงามก็ล้อมรอบตัวเติ้งเฟิง แต่ก่อนที่กรงขังจะผสานกันสมบูรณ์ เติ้งเฟิงก็ใช้ดาบเพลิงนภาฟันออกมาทันทีและพุ่งตัวออกมาหนีกรงขังของเมยออิงไปรอบๆลานประลอง โอ้ ช่างวิเศษนัก สุดยอดนี่มันการต่อสู้ระดับเซียนที่แท้จริง เสียงของผู้ชมดังกึกก้องทั่วทั้งสนามเลยทีเดียว ฝ่ายเมยออิงเมื่อขังไม่สำเร็จก็กลับมาใช้หมัดน้ำแข็งทันทีเพื่อลดทอนการเคลื่อนไหวหมัดน้ำแข็ง นางชกออกไปด้วยความรุนแรงมวลอากาศที่หนาวเย็นพุ่งเข้าใส่และก่อนจะถึงตัวเติ้งเฟิง มวลอากาศก็อัดกันแน่นจนเกิดเป็นน้ำแข็งขนาดเท่าหัวคนหลายสิบลูกพุ่งเข้าใส่แผ่กลิ่นอายที่ทรงพลังออกมา ดาบเพลิงนภาเผาผลาญ เติ้งเฟิงเห็นว่าหนีไปมิได้ก็ตัดสินใจปะทะทันที พลังเพลิงขั้นสูงของมันแผ่กระจายออกมาอย่างรุนแรงและล้อมรอบตัวมัน และดาบเพลิงนภาก็มีไฟลุกโชนก่อนมันจะตวัดและฟันออกไปดาบแล้วดาบเล่าหลายร้อยดาบในแค่อึดใจ แผ่ลง บึ้มมอมอมอ เสียงปะทะของลูกพลังดังขึ้นมาอย่างต่อเนื่องไปทั่วทั้งลานประลอง ทั้งน้ำแข็งและไฟกระเด็นออกมาอย่างต่อเนื่องจอนอ แอแฮกบกบกบเติ้งเฟิงหอบหายใจเพราะผ่านการต่อสู้มาหลายชั่วยาม ยืนกำดาบหอบหายใจอย่างเหนื่อยล้า เจ้ายอมแพ้เถอะ เมยออิงเอ่ยขึ้นมาและใช้กระบวนท่าหมื่นกระบี่น้ำแข็งที่ทรงพลังทันที กระบี่นับร้อยลอยอยู่บนอากาศแผ่กลิ่นอายหนาวเย็นออกมาจากบนฟ้าที่เมยออิงลอยอยู่ แอละมันก็มองไปที่เมยออิงอย่างหมดหวัง มันรู้ว่าเมยออิงมิมีพลังแค่ชั้นปราณเซียนแน่ ดูจากวิชาที่ออกมามันเป็นพลังระดับสูงทั้งนั้นถึงแม้เขาจะทำลายมันได้ แต่ก็แลกมากับต้องเสียพลังปราณไปเยอะมาก มันแข็งแกร่งมากแม้พลังของนางเองจะอยู่แค่ชั้นปราณเซียนราชันขั้นสูงสุดเท่านั้น